เด็กๆชอบไปโรงเรียนกันไหมคะ ว้าชอบไปโรงเรียนกันหมดเลย ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปโรงเรียนพร้อมกับเพื่อนคนนี้เลยค่ะ แม่ ใครคะ กุ๋งกิ่ง กุ๋งกิ่งไปโรงเรียน ไปดูกันค่ะว่ากุ๋งกิ่งไปโรงเรียนยังไง ไปดูกันเลย ว้าว กุ๋งกิ่งทำอะไรอยู่คะเนี่ย เอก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 ไก่โก่งคอขัน ตะวันโผล่ขอบฟ้า กุ๋งกิ่งงัวเงียยังไม่ตื่นจากที่นอนเลย ดูสิ กุ๋งกิ่งยังนอนอยู่เลยค่ะเด็กๆ ทำยังไงเนี่ย กุ๋งกิ่งยังนอนอยู่เลย ต่อไป นั่น แม่ปลุกลุกเถิดกุ๋งกิ่ง ขี้เซาจริงๆ รีบตื่นล้างหน้า แปรงฟัน วันนี้วันสำคัญ จำได้ไหมจ๊ะ เห็นไหมคะ แม่มาปลุกกุ๋งกิ่ง ตื่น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  วันนี้วันสำคัญ จำได้หรือเปล่า ว้าว ดูกุ๋งกิ่งสิ กุ๋งกิ่งตื่นขึ้นทันใด พันนึกขึ้นได้ วันเปิดเทอมใหม่นี่นา รีบล้างหน้าแปรงฟัน ใส่ชุดนักเรียนใหม่ สวยไหมคะ ชุดนักเรียนของกุ๋งกิ่ง ปะแป้งที่หน้าด้วย นี่ ต่อไป ว้าว ปีนปีนปีน ปีนปีนปีน เสียงแต่ดังขึ้น รีบวิ่งหน้าตั้ง ไปก่อนนะแม่จ๋า ตื่นเต้นวันเปิดเทอมใหม่ กุ๋งกิ่งดีใจ ยิ้มแป้นเริงร่า เด็กๆดูสิคะ กุ๋งกิ่งรีบไปละ รีบขึ้นไปที่รถโรงเรียน บ๊ายบายจ้ะแม่จ๋า ไปก่อนนะ ต่อไปค่ะ กุ๋งกิ่งเดินเข้าประตู สวัสดีค่ะคุณครู หนูมาแล้วค่ะ เดินเข้าแถวร้องเพลงชาติไทย ออกกำลังกาย ยืดแขนยืดขา เห็นไหมคะเด็กๆ กุ๋งกิ่งก็เข้าแถวเคารพธงชาติ ออกกำลังกายตอนเช้าๆเหมือนเด็กๆเลย อ่า ต่อไป ว้าว กุ๋งกิ่งเจอเพื่อนใหม่ น่ารักนิสัยดี ชวนกันระบายสี ศิลปะหรรษา เล่นสนุกกลางแจ้ง เล่นทรายปีนตาข่าย ไม้ลื่นชิงช้า เห็นไหมคะ กุ๋งกิ่งเล่นอะไร สไลเดอร์เหมือนของเด็กๆเลย มีเล่นชิงช้าด้วย เล่นกับเพื่อนเยอะแยะมากมายเลย อ่า ต่อไป โอ้โห กุ๋งกิ่งทำอะไรเนี่ย ใกล้เที่ยงล้างมือสะอาดสะอ้าน กินข้าวกลางวัน อ้ำ อร่อยดีจ้า เสร็จแล้วล้างหน้าแปรงฟัน เปลี่ยนชุดนอนสีหวาน ปะแป้งเต็มหน้า เด็กๆดูค่ะ กุ๋งกิ่งทานอะไรคะ มื้อกลางวัน ดูที่จานข้าวค่ะดู มีข้าวสวยสีขาว มีบรอกโคลี แล้วก็มีไก่ทอด โอ้โห น่ากินจังเลย ต่อไปค่ะ นั่งล้อมวงตรงหน้าคุณครู ครูขา พวกหนูอยากฟังนิทาน ครูใจดี เล่านิทาน เรื่องราวสนุกสนานของเหล่านางฟ้า กุ๋งกิ่ง ฟังนิทานจากคุณครู เป็นนิทานเรื่องนางฟ้าค่ะเด็กๆ นี่นั่งฟังกับเพื่อนๆเยอะแยะเลยก่อนนอน ต่อไป โอ้ ได้ฟังนิทานแสนสุขใจ กุ๋งกิ่งหลับสบาย สายลมพัดมา ตื่นตอนใกล้บ่าย เก็บที่นอน ผัดเปลี่ยนเสื้อผ้า ดูกุ๋งกิ่งค่ะ นอนหลับตอนบ่ายเหมือนเด็กๆเลย ต่อไป โอ้ คุณครูเปิดเพลงแสนสนุก กุ๋งกิ่งรีบลุก ยักย้ายซ้ายขวา ชวนเพื่อนเพื่อนเริงระบำ ร้องเล่นเต้นรำ ลาลาลันลา ลาลาลันลา ดูกุ๋งกิ่งเต้นนี่ โอ้ สนุกไหมคะ สนุกสนานเชียว ได้เวลากลับบ้านแล้ว เก็บของเตรียมตัวกลับบ้าน สนุกสนานทั้งวัน ขึ้นรถยิ้มร่า โรงเรียนจ๋า บ๊ายบาย พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะจ๊ะ กุ๋งกิ่งขึ้นรถกลับบ้านแล้วค่ะ เป็นไงคะ สนุกไหมคะเด็กๆ เด็กๆ อยากไปโรงเรียนกันไหมคะ ถ้าเด็กๆไปโรงเรียนเด็กๆก็จะเจอเพื่อนเยอะแยะมากมาย เจอคุณครูได้เล่นสไลเดอร์ ได้เล่นกับเพื่อน ได้ทำงานศิลปะ อ่า ถ้าเด็กๆมาโรงเรียนเด็กๆก็จะเก่ง เขียนหนังสือเก่ง อ่านหนังสือเก่งด้วยค่ะ